ข่าวด่วน ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ดวงชะตาโชคลาภในอาทิตย์หน้า ประจำปี หกเจ็ด ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั้น คือเทวดาจุติลงมาแต่สวงสวรรค์ โชคลาภบารมี จึงบังเกิดแก่ตัวของพวกท่าน เพราะว่าบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ในอาทิตย์หน้านี้ ตัวของพวกท่าน เตรียมจับเงินแสนเงินล้าน โชคลาภบารมี จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมืออย่างแน่นอน จนตัวของพวกท่าน ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีเงินแสนเงินล้านขนาดนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะตัวของพวกท่านนั้น มีดวงชะตามหาเศรษฐี บารมีเงินแสนเงินล้านอยู่แล้ว ฉะนั้นใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ได้มาเห็นคลิปนี้ ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐาน เอาสิ่งที่ท่านอยากได้ สิ่งที่ท่านต้องการ แล้วบารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน จงพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้า ขอรับเอาโชคเอาชัย รับเอาพร รับเอาบารมีเงินแสนเงินล้าน ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังนั้น ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ หรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมหยิบจับเอาลอตเตอรี่ สักสองใบสามใบ แล้วตัวของพวกท่าน จะได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภบารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมี ไปพร้อมๆกันกับตัวของพวกท่าน กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือน
สวัสดี คนที่มีบุญญาบารมีเศรษฐีทุกๆท่าน ถ้าเข้ามาแล้ว ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะช่อง สิบสอง ราศีบารมีเงินแสนเงินล้านนั้น จะมาเผยแพร่ เคล็ดลับ วิธีการทำให้ดวงชะตาวาสนาของพวกท่านนั้น มีแต่โชคแต่ลาภ มีความมั่งคั่งร่ำรวย โชคดีตลอดกาล และตลอดไปอย่างแน่นอน ดวงชะตาวาสนาของท่านนั้น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตาม ในปีพศสองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โชคลาภบารมี เงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ามาตัวของท่านแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ไม่ว่าตัวของท่านจะทำธุรกิจการค้าขายหรือทำอะไรก็ตาม ผู้คนให้ความเคารพนับถือและให้การสนับสนุนตัวของท่านแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอน จนตัวของท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตาม นี่คือบุญญาบารมีแต่ชาติปางก่อนได้ดลบันดาลให้ตัวของพวกท่านนั้นที่เกิดในลัคนาราศีนี้ มีดวงมหาเฮงมหาโชค มีดวงมหาเฮงโภคทรัพย์ ไม่ว่าตัวของท่านจะพบเจออะไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุพกรรมเก่า ได้ดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้นได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้าย หรือสิ่งที่ดี ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน ใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นกรรมเก่า บุญมาวาสนาได้ส่งผลอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วในด้านการเงินของท่าน ในปี หกหก ตัวของท่านนั้นผ่านอะไรมาเยอะ แต่ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โชคลาภ ดวงชะตา มหาเฮงมหาโชค มหาโภคทรัพย์นั้นได้บังเกิดขึ้นแล้ว ให้ตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตั้งใจฟังให้ดีๆ และระนึกเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ สิ่งที่ท่านต้องการ โชคลาภ บารมีเงินแสนเงินล้านนั้น จะหลั่งไหลเข้ามา ตัวของท่าน จนตัวของท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดีขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ในปี หกหก นั้น ตัวของท่านจะพบกับความทุกข์ยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตาม ในปี หกเจ็ด นี้ ตัวของท่านก็ผ่านมันมาได้ และจะมีแต่โชคแต่ลาภ บารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาตัวของท่านอย่างแน่นอน ด้านสุขภาพ ตัวของท่านนั้นอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วจงรักษาสุขภาพของท่านให้ดีๆ ไม่ว่าตัวของท่านจะมีเงินแสนเงินล้าน แต่ถ้าสุขภาพร่างกายของท่านนั้นไม่แข็งแรง แน่นอน มีเงินเป็นแสน เป็นล้าน ก็ไม่สำคัญ ฉะนั้นแล้วจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง ดูแลสุขภาพร่างกายของท่านนั้น ให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตามจะคิดอะไรก็ตามสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดฉะนั้นแล้วถ้าได้เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคว่าลาภบารมีของท่านนั้นแก่กล้าและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างด่วนๆถ้าตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของท่านหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นตัวของท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอนด้านโชคลาภด้านความรักความเมตตานั้นไม่ว่าตัวของท่านจะไปทางทิศไหนก็ตามก็จะมีคนรักคนเมตตาคนโอบอ้อมอารีตัวของท่านแบบไม่ขาดสายถ้าตัวของท่านทำธุรกิจค้าขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ผู้คนก็ให้ความสนับสนุนตัวของท่านแบบไม่ขาดสายเช่นกันฉะนั้นแล้วตัวของท่านในปีนี้คือดวงมหาเฮงมหาโชคมหาแห่งโภคทรัพย์นั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองและสาธุการเอาโชคเอาลาภเอาบารมีเงินแสนเงินล้านนี้ให้ดีๆเพราะโชคเพราะลาภไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆฉะนั้นแล้วจงตั้งใจ โฟกัสจดจ่อต่อหน้าที่การงานและดูแลสุขภาพของท่านให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาบารมีความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจึงจะบังเกิดแก่ตัวของท่านอย่างไรก็ตามใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่าสาธุขอบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินแสนเงินล้านเงินโกดไม่ว่าจะคิดอะไรจะทำอะไรก็ตามขอให้สำเร็จผลในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วตัวของพวกท่านก็จะมีเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอนด้านความรักความเมตตาตัวของท่านจะมีคนรักคนเมตตาหรือจะมีคู่ครองมีคู่ชีวิตที่คอย support ตัวของท่านฉะนั้นแล้วถ้าตัวของท่านพบเจอผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นแบบนี้ให้ตัวของท่านนั้นรักษาเขาไว้ให้ได้ดีเพราะคนคนนั้นจะคอย support ตัวของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลาไม่ว่าตัวของท่านจะพบกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามตัวของพวกท่านไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็จะจับมือกันไป คอยให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพ ด้านบารมีเงินแสนเงินล้าน อุอากาสะ มหาเฮงมหาโชค จะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วพ่อหมอเองขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะตัวของท่านนั้นมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ราหูได้เคลื่อนย้าย ราศีได้เคลื่อนทับ เป็นดวงมหาเฮงมหาโชค มหาแห่งโภคทรัพย์แล้ว ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายโชคชะตาบารมีเงินแสนเงินล้านแบบนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคชะตาบารมีแบบนี้ ขอให้พวกท่านได้จับเงินแสนเงินล้าน ทุกท่านทุกตน ทุกคนด้วยเถิด